สวัสดีครับ Sport Fire Play วันนี้จะพาไปดูการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลใหม่ นั่นคือการนำการสัมภาษณ์สไตล์อเมริกัน หรือที่เรียกว่า ยู เอส Style เข้ามาใช้ครับพรีเมียร์ลีกเตรียมเปิดโอกาสให้มีการสัมภาษณ์นักเตะ และโค้ชในช่วงพักครึ่งทันทีหลังจากจบครึ่งแรก ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหม่ เพราะที่ผ่านมาช่วงเวลา สิบห้า นาทีเนี่ยห้องแต่งตัว ถือว่าสำคัญมากสำหรับการปรับแท็กติก นอกจากนี้ยังมีสัมภาษณ์ผู้เล่นที่ถูกเปลี่ยนตัวแบบสดๆเข้าสนามทันทีที่ออกจากเกม ซึ่งแฟนบอลอาจจะได้เห็นอารมณ์จริงๆของนักเตะ ไม่ว่าจะผิดหวังโมโหหรือดีใจ และที่พิเศษไปกว่านั้น กล้องสามารถเข้าไปถ่ายทำในห้องแต่งตัวได้ในบางช่วงของเกม ทั้งก่อนแข่งหรือหลังแข่ง แต่จะไม่มีการบันทึกตอนที่โค้ชกำลังพูดยุทธวิธี เพื่อเคารพความลับของทีม แต่อย่างไรก็ตามครับ แต่ละสโมสรไม่จำเป็นต้องทำทุกนัด แต่ต้องเลือกเปิดให้สัมภาษณ์หรือเข้าถึงฟีเจอร์เหล่านี้อย่างน้อย สอง เกมเหย้าในแต่ละฤดูกาล และหากทีมกำลังอยู่ในสถานการณ์เสียเปรียบ ก็สามารถปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ หรือการถ่ายทำได้ แม้การเปลี่ยนแปลงนี้จะช่วยเพิ่มความบันเทิงและเข้าถึงเบื้องหลังมากขึ้น แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าอาจจะเป็นการ Americanize ฟุตบอลและทำให้นักเตะและโค้ชเสียสมาธิในช่วงเวลาสำคัญของเกม นี่คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญที่พรีเมียร์ลีกพยายามปรับตัวให้การถ่ายทอดสดมีสีสันและน่าติดตามยิ่งขึ้นครับ